คุณเชื่อไหมว่าอิหร่านกับอิสราเอลเคยเป็นพันธมิตรกันมาก่อน จากจักรวรรดิที่เคยช่วยสร้างวิหารสู่คู่ปรับที่แลกเป้าโจมตีกันจริง สองพันห้าร้อย ปีก่อน ไซรัสมหาราชแห่งเปอร์เซีย ปลดปล่อยชาวยิวจากบาบิโลน และอนุญาตให้สร้างวิหารเยรูซาเล็ม ความสัมพันธ์เปอร์เซียยิวเคยแน่นแฟ้นอย่างเหลือเชื่อ ศตวรรษที่ เจ็ด จักรวรรดิซาซาเนียน หรืออิหร่านโบราณ ยึดเยรูซาเล็ม ชาวยิวบางกลุ่มให้ความร่วมมือ แต่จบลงด้วยเหตุการณ์รุนแรง ยุคใหม่ ราชวงศ์ปาลาวีของอิหร่านจับมืออิสราเอล มีข้อตกลงน้ำมัน อาวุธ และข่าวกรอง แต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า การปฏิวัติเปลี่ยนทุกอย่าง ผู้นำใหม่ไม่รับรองอิสราเอล และสนับสนุนกลุ่มต่อต้านอย่างฮิสบุลเลาะห์ จากนั้นทั้งสองประเทศสู้กันผ่านสงครามตัวแทน ในซีเรีย เลบานอน และสนามรบไซเบอร์ จนปี สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า เริ่มมีการโจมตีโดยตรง จากพันธมิตรกลายเป็นศัตรู จากการฟื้นฟูสู่การเผชิญหน้า อดีตอาจเป็นสะพานหรือชนวนของอนาคต ถ้าคุณชอบเรื่องราวประวัติศาสตร์แบบนี้ กดไลค์ แชร์ และติดตาม History เก้าสิบ วิ ประวัติศาสตร์ เพราะเรื่องในอดีตกำลังเขียนอนาคตของเราอยู่